โอ้ยห่อนหมอ หมอมีหูครับ หมอมีหูห่อน จังสัง ก็สวัสดีครับเพื่อนที่น่ารักทุกคน นี่ก็หยุดเรื่องราวบนชายแดนไว้ก่อนเนาะเป็นช่วงที่เราพักผ่อน ก็ นี่ก็ไปดูการดำนาส่วนของชาวบ้านเหมือนเดิมครับนาครึ่งไร่ดำอยู่สองเดือนยังไม่เสร็จ ก็ไปหางานตามพื้นที่ชายแดนครับสุขกันไป ว่างๆก็จะมา อัปเดตให้ดู เวลากลางคืนเนาะที่ชายแดน บางที่ก็มีไฟมั่งมีไฟมั่งนะ โดนแมวก็โผล่มา ไม่แก่เพชรแก่เมื่อยก็ต้องเติมเลย
คุณเห็นบ่ กบหรือเขียดโดดอยู่
อื่นขั้นไม่ใหญ่ตัว
ให้ได้ไปเขียดมา
ใส่อะไรยัง
ให้มันเขียด
ใส่อะไรยังมาเบิ่ง
เขียดสองขึ้น บ่จะสับไปสองต่อ โอ้ยถ่ายไปให้ผู้สาวเบิ่ง
มาไปแซ่ที่
ถ่ายคนบ่ได้ถ่ายเขียดกบนี่นี่เขียด
เขียด เขียด เขียดมีเจ้าของเลย เออ
เขียดก็มีเจ้าของตัวดอกเขียด
นี่ครับได้อ้อมเขียด
ถ่ายไม่ถ่ายคนนำบ่ถ่ายแต่เขียด
คนนี่ไปดำหน้าเดินหน้าไป
บ่มีดอกดำหน้าเลย้
เอ ยเขาดำหน้าเดินหน้ากันตั้งแต่สมัยไหนล่ะนี่ฮะ
เดินหน้าอยู่แล้วแหละใครจะไปถอยหลังถอยหลังก็ บ่หอด
ขายจากบาท
ขายจักบาท
ยายสำเร็จ
จักบาทก็เอาปะ
แน่
เพราะว่าไอ้ถามก่อนนู่นก็เคยถามอยู่เนาะ คนใหม่ๆเขาจะขายถูก คนคนแบบบ่มีผู้สาวเนี่ยที่ขายถือ
อืม มีแล้วสาวเสียมาได้ไส
อ่าน่าน่าสาวไม่ห่างไม่ใหม่ไม่นั่นบ่
เนี่ยกินปลาทูตายบ่น่ะ
อย่างนั้น สาว เดี๋ยวเหรอวะ
เอาไปเฮ็ดหยังกินวะ เปิดคำกับบรรยากาศบ้านนอกชายแดน บางคนไม่หอดเพียงฟังคนก็เมื่อเถียง เขาตายเขาไฟครับฝนฝนก็เหมือนมาแล้ว เมืองนอกเมืองหน้ามาดงมาดามมาอยู่นะคิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ ประเทศไทยไทยอีสาน นะครับผมเดี๋ยวไปเฮ็ดกินกลางคืนอ๋อมเขียดครับแกงเขียดครับพี่น้องหรืออ๋อมเขียดนี่เขียดที่ ซื้อมาเมื่อวานนะครับผม ช่วงที่ทำนาค่ำๆพอดีออกมาเนาะ เครื่องเครื่องก็มี หัวไข่บักพริกครับปลาแดกก็ใส่ในถ้วยนะเดี๋ยวสิเอาหัวไข่ลง เขียดนี่ข้าวเดียวสุกครับ ก็ตายแล้วลวกเพิ่นเรียบร้อยแล้ว จักสิแกงใส่หยังก็แกงในดอกนั่นน่ะตัวเนาะ ก็บ่จักว่าแกงเขียดนี่แกงใส่หยังแหน่เนาะ ค้างไว้คืนหนึ่งนะครับให้เพิ่นคายขี้ดินขี้ตอนออก โอเคครับจัดเลยครับมื้อนี้ไข่แหน่มีเตา หัวค่ำพอดีครับกำลังสิแกง อืม เครื่องแกงนี่ต้องสุดเด้อ นี่ครับหัวไข่พริกปลาแดกขาดบ่ได้เลย เดือดนี่แล้วเอาเขียดบาบลงไป สุดจัดปลัดบอก เนี่ยเดี๋ยวใส่เขียดลงไปเลยครับ อืม จวด ถ้ายังใส่ผักครับ แทบฝาผัว ถ้าเดียวซุปดอกเขียด ชูรสลงไปนิดหน่อยครับถ้าปรุงแล้วแต่ความชอบเด้อ พูดหน่อยเล็กน้อย อืมก็ ใส่หลายมันสิแซ่บ เขียดสุกแค่เดียว จิกหน่อย ปลาแดกแน่แล้วใส่เกลือแล้วปลาแดกแทนเนาะ หน่อยมันมักปลาแดก ใส่หลายสิแพะเบิดตัว ทำไมแกงเขียดนี่เพิ่นบ่ให้ดังฟืนเขียงชาวบ้านสิรู้ว่า เราได้กินแกงเขาสิมากินนำ ถ้าว่าเขียดสุกแล้วก็นี่ครับนำผักลงไป นี่บ่ได้เก็บผักอีเลิศก็ใส่ผักชีลงไป จริงๆให้มีต้นหอมเนาะครบสูตรเพิ่นเด้อ ตามด้วยผักอีตูครับ สารพัดผักนะ ผัก เขาบ้านปลูกไว้ดอก ผัก ผักบ่ได้ซื้อใส่หลายหลาย ของเขาบ่นอนเถียง เราเก็บง่ายปานหยังผัก เจ้าของ <laughs> เฮ้ย เนาะ อ้อเยาะ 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 ยี่ห้ออีลีทห่ามึง ยี่ห้ออีลีทแม่งคันครับ เขมรมันเอิ้นแกลบ คันกบเพิ่นเอิ้นกลบ อังกบ อังแก๊บ เติมลูกโดด สีแดงยังน้อยแน่เดี๋ยวเพิ่นสิน้อยใจ เห็นกูบ่มีค่าบ่ เอาละมื้อนี้บักหลาก็พาพี่น้องกิน อ๋อมเขียดครับ แซ่บๆไป ตักใส่ถ้วยโลดละโอ้ยฮ้อนหม้อ หม้อบ่มีหูครับ หม้อบ่มีหูฮ้อน จังบักสัง อืม อืมครับเมนู อ๋อมเขียดมาเด้อพี่น้อง มากินนำกันผม อาหารคนทุกข์ ในป่าก็กินแน่นี่นะบ้านก็กินแน่นี่ครับอย่าลืมรักษาสุขภาพครับเพื่อนๆที่อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ ก็เก็บบรรยากาศ เมืองไทยมาฝากกันนะครับผม ดูแลรักษาสุขภาพครับ เมื่อเรามีโอกาสเจอกันได้ทำคลิปก็ถือว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับ เมื่อไหร่ที่หายไปนานๆก็คงไม่ได้เจอกัน